ทีนี้จะพาคุณผู้ชมนะคะมาดูนะคะหลังจากที่เสร็จสิ้นการเลือกตั้งนะคะมีการนับคะแนนพร้อมกับเปิดเผยให้กับประชาชนได้รับทราบไปแล้วในสัดส่วนร้อยละเก้าสิบห้านะคะซึ่งเป็นการดำเนินการตามกฎหมายการเลือกตั้งนะคะทีนี้ในส่วนของกกตนะคะก็ยืนยันว่าจะดำเนินการรับรองผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการภายใน หกสิบ วันนะคะตามกรอบระยะเวลาของกฎหมายนั่นเองค่ะ ในส่วนของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกตนะคะก็ระบุว่าภายหลังจากการลงคะแนนเสียงเลือกตั้งสสนะคะทั้งแบบแบ่งเขตเลือกตั้งแล้วก็แบบบัญชีรายชื่อจบลงแล้วนะคะแล้วก็มีการนับคะแนนที่หน่วยจากนั้นรายงานผลอย่างไม่เป็นทางการให้กับกกตส่วนกลางนะคะดำเนินการรองรับผลคะแนนที่ได้ซึ่งทุกอย่างมีขั้นตอนมีกระบวนการที่พิจารณาอย่างละเอียดนะคะทั้งหมดทั้งมวลก็คือกกตต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในกรอบระยะเวลาหกสิบวันค่ะนับตั้งแต่วันเลือกตั้งและก็วันประกาศผลรองรับอย่างเป็นทางการสำหรับขั้นตอนการประกาศผลการเลือกตั้งนะคะเขาก็มีขั้นตอนดังนี้นะคะเรียบเรียงให้คุณผู้ชมฟังอีกรอบหนึ่งนะคะกกตประจำจังหวัดจะได้รับรายงานผลการนับคะแนนเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขตเลือกตั้งและสสแบบบัญชีรายชื่อจากกกตประจำเขตเลือกตั้งแล้วเขาก็จะรายงานผลต่อไปยังสำนักงานกกตทราบส่วนขั้นตอนที่สองนะคะก็คือสำนักงานกกตจะนำผลการเลือกตั้งเข้าที่ประชุมกกตเพื่อมีมติรองรับผลการเลือกตั้งทั้งนี้นะคะก่อนการประกาศผลการเลือกตั้งกกตจะตรวจสอบเบื้องต้นนะคะว่ามีเหตุอันควรเชื่อว่าผลการเลือกตั้งเป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรมและก็มีจำนวนไม่น้อยกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเขตเลือกตั้งทั้งหมดซึ่งกกตจะตรวจสอบเบื้องต้นและประกาศผลการเลือกตั้งให้แล้วเสร็จภายใน หกสิบ วันนับตั้งแต่วันเลือกตั้งและขั้นตอนสุดท้ายค่ะคือกกตจะประกาศผลเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรให้แล้วนะคะแล้วให้นำประกาศผลเนี่ย ประกาศผลเลือกตั้งดังกล่าวนะคะไปประกาศในราชกิจจานุเบกษา และเมื่อมีประธานรัฐสภาแล้วให้ส่งบัญชีรายชื่อผู้สมัครแบบบัญชีรายชื่อชื่อของทุกพรรคการเมืองไปยังประธานรัฐสภานี่คือขั้นตอนที่เขาจะทำที่เขาจะประกาศต่อไปภายในกรอบระยะเวลา หกสิบ วันค่ะ